สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับเก่ง พี ซี Gamer นี่คือ อี พี Become A Legend ผู้รักษาประตู อี พี ที่ สี่สิบสาม นะครับ ต่อเนื่องกันเลยครับกับการติดทีมชาติโปรตุเกสนะครับในการเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับให้กับโปรตุเกสนะครับที่จะไปใช้แข่งที่รัสเซียนะครับเกมนี้โรนัลโดของเราก็ใส่มาได้สิบเอ็ดคือมันเป็นในโหมดเนี้ยครับผมก็ไม่รู้จะอธิบายเพื่อนๆยังไงนะครับก็อย่าตกใจกันไปเลยครับเราไม่ได้เน้นที่เบอร์เสื้อครับเราเน้นที่ผลงานในสนามนะครับซึ่งผู้รักษาประตูอย่างเราก็เป็นจอมขี้โม้อยู่แล้วครับเกมนี้โปรตุเกสพบกับไอร์แลนด์ครับผมที่สนามอาวิวาสเตเดียม นะครับเริ่มเกมแล้วครับเก่ง พี ซี Gamer เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของโปรตุเกสอยู่ในขณะนี้นะครับ เชนลองแม็กเกดีโอ้ยทำไมเข้ามาดีจังเลยครับ มีร็อบบี้คีนด้วยนะครับฝั่งของไอร์แลนด์ ครับดูที่โปรตุเกสกันต่อคูเอเดสทะลุช่องคือกลับมาโรนัลโดเปิดข้ามมาอย่างนี้แล้วโอ้โหเกือบถึงโอ้ยยิงซ้ำได้ไหมสั่งยิงแล้วครับใจเย็นๆส่ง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  โกเอนเตาฝั่งโกเอนเตาให้มาตรงกลางแล้วพลิก จิ้มได้จิ้มได้จิ้มได้โกเอนเตา โอ้โห โคแมนครับโคแมนเจอตามประกบโรนัลโดไล่ pressing สูงครับ กิฟสันให้มาทางซ้ายวาร์ด แมคเคดี้ โปรตุเกสพยายามไล่ตามไปกดดันนะครับเล่นไอร์แลนด์หลายคนก็มีศักยภาพสูงอยู่แล้วนะครับ ประกบให้ดีมานะครับแมคเคดี้เปิดข้ามมาถึงร็อบบี้คีนทำบอลยังไม่ออกเอ้าร็อบบี้คีนพลิกมาแล้วยิงติดเอ้าไปลื่นล้มครับสะดุดกอหญ้าหรือเปล่าเก่ง พี ซี Gamer แต่ว่าโรนัลโดได้บอลแล้วครับมาดูที่โรนัลโดหน่อย รอเพื่อนครับไปไปก็ส่งกลับมาก่อนสั่งส่งได้นะครับทะลุช่องกดสามเหลี่ยมครับ สั่งส่งกดกากบาทไปแล้วสั่งโยนกดวงกลม ก็เหมือนเราเล่นเลยครับแต่ว่าเราเพียงแค่สั่ง เอ ไอ ให้เขาทำตามนะครับ ฉะนั้นแล้วก็อูต้องต้องกลับมาดูที่ตัวเราด้วยนะครับเชลอง จะผ่านมาที่กิฟสัน ครับไอร์แลนด์ลุยขึ้นมาโปรตุเกสนี่เข้ารอบไปแล้วนะครับแต่ว่าเกมนี้เพื่อเล่นให้ครบตามแมตช์ตำแหน่งครับก็มีการปรับตำแหน่งตัวผู้เล่นครับ เปิดมาอย่างนี้แล้วโอ้โหต้องระวังครับแหมพยายามวิ่ง speed แล้ว ตรงแผงมิดฟิลด์ตัวรับวันนี้นี่เปลี่ยนเป็นมิเกลเวโลโซครับมาแทนทางด้านวิลเลียมคาวาโยของฝั่งโปรตุเกสครับ วางยาวขึ้นไปครับเมเกดี้เจอกับ คูเดสให้มาอาครับเบิร์นชิงมาที่โอ้โหไม่ถึงโรนัลโดครับ แล้วโรนัลโดก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยกดดันนะครับมัดมาอย่างนี้เคลียร์ไปครับกิฟสัน เป็นบอลของโปรตุเกสบ้างโรนัลโดยังได้อยู่ส่งตรงกลางติดอีกแล้วครับกิฟสันนี่ยืนถูกที่ถูกเวลาจริงๆโรบบี้คิน แมคคาที่ แมคคาที่ครับมีเมเกดี้กับแมคคาที่เอาครับให้มาทางขวา เจอเข้าประกบแล้วครับโกเอนเตา ฟาบิโอโกเอนเตาครับ โกแมนให้มาแม็กแคที่อ่าครับอย่าให้ลุยมาสิครับแม่ช่องแบบนี้อย่าให้เปิดได้ไอร์แลนด์ไม่บุกไม่โยนนี่เราก็เติมเกมได้นะครับเป็นประตูก็จริงแต่ว่าแอสซิสแมนนะครับประตูอย่างผมเนี่ย จะไม่ออกไปไกลมากครับต้องไปดูเพื่อนย้อนกลับมาดูที่ตัวเรา เสียบอลขึ้นมานี่งานเข้าได้นะครับ ครับมาดูโรนัลโดสั่งยิงไกลแหมเป็นจังหวะยิงของเตียโก้ครับ เตียโก้ซินวา วีแลน <coughs> ไปเสียบอลแต่ว่ายังได้อยู่ครับไอร์แลนด์ ลองเชนลองหรือเปล่าเนี่ย <coughs> ทุ่มใกล้ๆครับให้ที่มาเคียดี้ กับกิฟสันโอ้โหให้มาต้องระวังร็อบบี้คีนนะครับนี่มีทั้งความเร็วแล้วก็ความเฉียบคมในการทำประตูครับเช็คลำหน้าครับโปรตุเกส ขยับขึ้นแล้วสองคนเลยครับ <coughs> เรียกบอลจากเพื่อนได้ครับใจเย็นๆครับ keng pc gamer ผมจะเป็นประตูจอมแอสซิสนะครับผมจะให้เพื่อนวิ่งทำทางให้ หยุดครับ แล้วเปิดให้จังหวะนี้ได้หยอดมาแล้วถึงโรนัลโดหรือเปล่าเอาครับเก็บได้ โรนัลโด โอ้ให้งั้นขึ้นหน้าครับคุยเดสพักได้ แหมทำบอลออกไปครับจังหวะนี้ โปรตุเกสได้เตะมุมออกไปก็เป็น จากเขตประตู ของไอร์แลนด์ แม็กเกียดี้ วาดมาทางซ้ายบ้างครับลุยขึ้นมาไอร์แลนด์เจอกับเซดริกซัวเรส โอ้ชิงสวยครับมาต่อนะครับแบบนี้ต้องระวังครับขยับตำแหน่งให้ดี เซดริกซัวเรสเข้าประกบมาเข้าในครับเบเกดี้ จะให้กับร็อบบี้คีนติดแล้วครับ เติมเกมครับ ให้ส่งกับโรนัลโด โรนัลโดผ่านไปได้ดูกระชากไปครับโรนัลโด โอ้ยังยังแข็งแรงครับให้โอ้เพื่อนแตะแล้ว เอตีโก้ไปทำบอลลั่นออกไปเองครับ โอ้เล่นแบบยากนี่มัน กดดันนะครับบุกมากๆบางทีไอสูสีกันมากครับ จบครึ่งแรกครับเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะครับเพราะว่า เวลาเล่นแต่ละครั้งนี่มันต้องใช้เสียงเยอะมากๆนะครับ โอเคครับไปลุยกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับยังเสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ ครับโปรตุเกสกับไอร์แลนด์ จริงๆก็เข้ารอบแล้วนะครับดูจากการปรบมือครับโรนัลโดจะเปิดให้แต่ยังดีครับเก็บได้เอาครับโปรตุเกสเสียบอลจังหวะนี้มองไม่ค่อยเห็นเพื่อนๆเลยนะครับต้องตามไปดูครับ โรนัลโดทำชิ่งกุเดสให้ยิงไกลแบบนี้โอ้โหเซฟแหมปัดนี้ทำได้ดีครับ โอ้เกือบโดนเหมือนกันครับไอร์แลนด์ เอาครับลูกเตะมุม จะเล่นสั้นกับเปเป้ครับเอาขึ้นกลับมาวิกัดโยนเข้ามาครับโรนัลโดโอ้โห อีลิออตครับ รับไม่ได้ครับลูกโขกของคริสเตียโนโรนัลโด โอ้คิดว่าถ้าได้หนึ่งประตูนี่มันจะ work มากๆนะครับ โอ้เราไปลื่นล้มแล้วสะดุดกอย่าต้องระวังครับลูกยิงไกลโอ้มองไม่เห็นลูกบอลครับโรนัลโดเก็บได้ จ่ายเข้ากลางมากุยเดสชิงมา อังเดรโกเมสไทยมาที่คริสเตียโนโรนัลโดครับดออีกครั้งหนึ่ง จิโกซินวาทำชิงเร็วเปิดมาโอ้โหแล้วทะลุช่องมาอย่างนี้ต้องเรียกครับเรียกบอลกลับมาช้าแล้วคุยเดส น่าเสียดายครับ ไม่เป็นไรครับยังได้บุกต่อโปรตุเกสเปิดมุมมาสั่งยิงเลยครับโรนัลโดต้องโขกแบบนี้ไม่ได้อีกครั้งหนึ่ง เอาครับบุกมันเหลือเกินช่วงเวลาที่เหลือ โกแมนมงขึ้นมา ไม่ถึงอีลอดแล้วครับ อีเลียดหรืออีเลียส อีเลียดนะครับ เชลอง วางยาวขึ้นมาใครถ้าอะไรชื่อคนไหนผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับดีก็สะกดเอานะครับบางจังหวะ เอาเรียกบอลกลับมาก่อนครับ จะเป็นประตูจอมแอสซิสต้องใจเย็นๆนะครับต้องต้องค่อยๆรอ ให้โรนัลโดวิ่งครับให้ให้วิ่งแล้วให้วิ่งแล้วจี้เข้าไปนี่ครับไม่มีใครเข้าครับไม่มีใครเข้าแบบนี้ วางยอดให้ตรงๆแล้วมงมาโอ้โหถึงไหมครับถึงไหมครับใจเย็นๆนะครับประตูออกมาเล่นไม่ได้ไม่ได้อยากออกมาเลยครับแต่ว่ามันต้องมาช่วยเพื่อนทำเกมนะครับ เสียบอลอย่างนี้ใจเย็นครับมาช่วยทำเกมรุก เปิดมาด้านข้างเอาครับมีโอกาสกระชากมาที่ริมเส้นเรารอเพื่อนข้างหน้าเปิดให้แบบนี้แอสซิสต์จากประตูคนนี้โอ้ยกลับกลับยิงโอ้โหไม่ได้ครับ มองไม่เห็นลูกบอลด้วย โอ้โหขึ้นไปได้เสียวครับบราดี้ลงมาแทนแมงเจดี้หนึ่งศูนย์ได้ไหมมงอีกแล้วโอ้โหทุ่มเทเหลือเกิน เตโกสินวาแทนอังเดรโกเมสครับเหลืออีก ยี่สิบนาทีเอาสิบเก้านาทีครับ โกแมน ขึ้นมาโปรตุเกสพอขึ้นไปลุยนี่ได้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 โยนให้เพื่อนเหมือนกันนะครับ นะครับแต่ยิงครับประตูคนนี้เรียกบอลก่อนเอาครับโปรตุเกสชิงเร็วไปครับต้องช่วยเพื่อนหน่อย ก็ไม่ได้อยากออกไปแต่ว่ามันไม่มีอะไรจะคือคือแพ้เกมนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับฉะนั้นเราวิ่งเต็มที่ครับ สปีดขึ้นมาได้โรนัลโดให้มาประตูเก่าครับดูความเร็วยังได้ยังใช้ได้อยู่ โอ้ดูหลอกมางี้เอาแล้วเขาได้เสียบโอ้โดนเสียบจังหวะนี้ฟาวครับได้ฟาวไม่ได้ฟาวด้วย ออกมาไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราเข้ารอบแล้วนะครับ <laughs> เป็นสีสันครับตอนนี้ช่วยกัน ช่วยกันครับอย่าให้เขายิงไกลได้ ยิงมาแบบนี้ โอ้ไม่เข้าครับ คือออกมาได้ครับเพราะว่าเราเราเข้ารอบแล้วนะครับไม่เสียหายครับออกไปเล่นกับเพื่อนไปช่วยกัน สร้างสรรค์เกมรุกหน่อยนะครับ ถ้ายิงได้นี่สุดยอดครับออกไปได้ครับเกมนี้ออกไปได้ไม่ไม่กดดันนะครับ กล้องต้องจับที่ตัวเราครับ เพื่อนเขาส่งมาให้บล็อกได้ครับ ยังได้อยู่ เบสิกดีครับประตูคนนี้นี่ครับดูความนิ่งไปแล้ว แข็งแกร่งครับรูปร่างสูงใหญ่สปีดดีมีชัยไปกว่าครึ่งหักหลบไปซ้ายขวาหลบไปซ้ายขวาอุ้ยอุ้ยทำชิงหนึ่งสอง จ่ายมาแล้ววิ่งไปยิงได้ไหม เข้าบอลหน่อยครับเข้าบอลหน่อยให้เพื่อนเข้าบอลเอาเราก็ขอบอล เอาเปิดมาแบบนี้ โอ้โหเข้าสองของยิลัด คือออกมาลุยได้นะครับออกมาลุยได้เพราะว่าเราเข้ารอบแล้วนะครับ อาจจะโดน โค้ชด่าได้ครับไปสไลด์ขวาง <laughs> ทุ่มเทครับทุ่มเท ขยันวิ่งครับปล่อยประตูไว้เลย
Minutes added time.
แบบนี้ยิงไกลไม่ไม่ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา เดี๋ยวเรียกเรียกบอลครับเรียกบอลอยู่คนเดียวครับต้องให้เปิดให้ อ้าวไม่ส่งครับไม่ส่ง โอ้ยโอ้ย บล็อกหน่อยบล็อกหน่อย โอเคครับโอเค โอเคจบเกมครับเสมอศูนย์ศูนย์ครับ จริงๆเข้ารอบแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาครับสำหรับเกมนี้
Ladies and gentlemen, it's my pleasure to announce today.
แต่ประตู โดน drop ไปเป็น ห้าจุดห้า เลยเลยครับ คือเสมอติดกันแล้วทำไมมันยิงเข้าไม่ได้เลยครับ เกิดอะไรขึ้นนี่ครับแต้มมันก็ไม่ทันเลยครับสรุปนะครับสรุปแล้ว เดี๋ยวดูสายอื่นกันบ้างว่ามีใครเข้ารอบสเปนกับยูเครนครับเยอรมนีกับรัสเซียครับฝรั่งเศสกับสโลวาเกียโปแลนด์กับอิตาลีครับอังกฤษกับอิสราเอล เวลส์กับสวิตเซอร์แลนด์ครับเบลเยียมกับโครเอเชีย อันนี้เป็นเฉพาะในโซนของยุโรปนะครับผม โอเค อี พี นี้ก็ผ่านไปได้ดีครับ อี พี ที่สี่สิบสามเลยครับ นี่ครับการเซ็นสัญญาครับ ผมเอ่อขอไปอยู่กับลิเวอร์พูลขึ้นมาครับ sorry ครับลิเวอร์พูล ไม่เจรจาสัญญากับเราครับโอ้โหก็จะถึงเกม Community Shield เนี่ยในวันที่แปดสิงหาคมนะครับฉะนั้นแล้วช่วงนี้ดูข้อเสนอครับมาว่ามีใครต้องการเราบ้าง ครับเจอร์เก้นคล็อปปฏิเสธครับข้อเสนอของเราก็คือเราอยากไปอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับลองขอไปดูครับอ่ะทีนี้เราเลือกครับว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนต่อพยายามที่จะย้ายทีมแล้วนะครับ ลาลิก้า ลาลิก้าไปอยู่กับแอตมาดริดได้ไหมมังเกียเอิญเกมีแต่โกเก่งๆแล้วครับ บาลาก้า จริงๆแล้วเราไปอยู่ทีมเล็กๆก็ได้นะครับอย่างเช่นพวกเซบีย่าอะไรพวกนี้ครับ โอมิเบโต้ครับ บาเลนเซียเกตาเฟ่ผมไปอยู่กับเรียลโซซีเดดดีกว่าครับ เรียลโซซีเดดเรียลโซซีเดด ก็ขอไปอยู่กับทีมใหญ่ๆนี้ตอนนี้ยังยังไม่ได้อยู่แน่นอนนะครับ ปฏิเสธมาแล้วครับลิเวอร์พูลหนึ่งทีมแล้วครับที่ปฏิเสธ คือเราอยู่ลีกอังกฤษมาแล้วครับก็ต้องไปอยู่ลีกอื่นบ้าง มาเดี๋ยวลองไปอยู่ลาลิก้าครับ ลาลิก้าก็เห็นเยอะแล้วเนาะ มันก็ลังเลครับ มีไทยลีกไหมไทยลีก <laughs> ไปอยู่กับเมืองทอง อิทธิกร ไปอยู่กับเมืองทองเหรอครับให้ผมเดี๋ยวนะเมืองทองมีใครบ้างอดิศรพรหมรักคีตันศิวาสารัต จะไปอยู่กับย้ายไปอยู่กับ เอส ซี จี เมืองทองนะครับผม Transfer Request ผมลองไปอยู่กับเมืองทองนะฮะ ก็ดูว่าจะโอเคหรือเปล่ากับการเซ็นสัญญาของผมกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด โอเคครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับว่าการเซ็นสัญญากับ เอส ซี จี เมืองทองจะประสบความสำเร็จหรือไม่ครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ